นี่ครับ ปื้อเอาหมื่นหนึ่งพัน เอาหมื่นหนึ่งพัน สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ไฟดับ กำลังจะเอาแบตไปขายนะ ประกอบไม่ทันนะครับ <laughs> เพิ่งขึ้น ไฟดับไฟดับเราเป็นยังไงนะหม้อแปลงระเบิดป่ะ
แต่มันตก
อ่า ไฟมันตก พอมันตกแล้วมันเป็นยังไงนะตอนเช้า
มันก็ไม่หมุนอ่ะมันก็ไม่ทำงานแล้วช่างไฟมามันก็ระเบิดตึ้ม
ช่างไฟฟ้ามาระเบิดตึ้ม ผมก็ไปเอาแบตมาจากหมองไอ ประกอบอยู่นะไฟเบิงบ่มีนะนี่มันเป็นไฟ ไอชุดไอ หลอดสำรองของผมนะเรียกว่าไฟฉุกเฉินในบ้านเห็นบ่หลอดสว่างนะ อืมเดี๋ยวถ่ายไปให้เขาดูนู่นหลอดสว่างเป็น แอล อี ดี สว่าง
แบตลูกน้อย
เออแบตลูกเล็กลูกเดียวร้อยแอมป์ลูกเดียวหน่อยๆ
เป็นสิบปีแล้วมั้ง
ใช้เป็นสิบปีเนาะเออโอเค ก็ไม่มีมาเบิ่งตู้ทรงตู้แช่นี่ ดับเบิดบ้านเลยดับเบิด อ่าตำบล เออ เมื่อคืนก็ ดับตอนไหนวะ ตู้ดับตอนไหนไฟ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเนาะ
ไฟมันตกตอนแรกมันไม่ได้ดับมันตกมันดับเลยอะตอนเช้า
นี่ครับผมก็ต้องจำเป็นมาตู้เตอร์ยังก็เลยบอกว่าจะเอาไปให้ เอฟ ซี ก่อนนั่นแหละจำเป็นแล้วประกอบทีหลังเนาะ พอใช้เวลาประกอบนี่บ่มีอย่างเลยครับ
ดูสภาพพัดลมยังใช้ได้อยู่นั่น
นี่ลมกี่ปีแล้วนี่ จะปีแล้ว
ไม่รู้อะ แก่กว่าเซลล์พัดลมตัวนี้
นี่ครับก็มี
เอา
<coughs> อ่านะครับที่การต่ออาคลิปยาวๆกันเลยผมไม่ได้ลงคลิปหลายแหละ ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ฝนตกหลาย อ่ะ จับแรกต่อแบตก่อน ลิเธียมนะครับสองร้อยแอมป์นี่ประกอบร่างเล็กหนาเลย อ่ะเดี๋ยว เส้นไหนกันบ้างนั่น ถอดออกไปได้สองวันก็ไม่ดับ อ่ะบ่มีอย่างติดสักอย่างนะเจเดินไปเปิดตู้ยงตู้เย็นให้เขาดูดู ไฟเฟยอะไรไม่มีสักอย่างเลย ที่เป็นแค่หลอด สำรองเวลาฉุกเฉินซื่อๆ แบตที่ไฟสำรองก็ใช้ สิบปีแหละ ทดลองนะครับแต่ก่อนทดลองหลายอย่างทั้งดิฟจงดิฟเจลหลายอย่างนะ ทุกวันเนี่ยคือ ปัญหาก็คือแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อะไรอีกเนี่ย ช่างใหญ่ ช่างใหญ่มาแล้ว ช่างใหญ่มาแล้ว
เอานี่รับนะ เอา เอาไปให้ประจุม
ช่างใหญ่มาแล้วช่างใหญ่มาแล้ว
ให้ประจุมทาให้เอานี่ เอาเร็วๆน่ะเหยียบอะไรน่ะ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 
ตรงมิเตอร์อะไรไม่มีไฟนะครับนั่นเบิ้งไฟฟ้าแบบนี้ อ่ะอาที่ไม่ได้เก็บสายนี่ก็คือเอาไว้ให้ท่าน เอฟ ซี เวลามาเบิ่งเวลาเพิ่นมาเอาไปติดตั้งเองหรือว่าทีมช่างเนาะ แล้วก็จะให้เปลือยสายให้ดูแต่ถ้าไปติดตั้ง ให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี เราก็จะเก็บเดินล่างเดินอย่างอย่างดีนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างเนาะ อืม ตัวอย่างให้ดูครับ ว่าใช้ยังไงอะไรเช่นไร เราก็จะทำให้ดู นี่ก็จะทำให้ดูแบบ ง่ายๆคร่าวๆง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ทีมงานกำลังนอนมวนเลยอยู่บ้าน ก็ปลุกไปยกตู้ ยกแบตยกตู้ มีการ spark นิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกติของชาร์เจอร์หรือเบรกเกอร์หรือว่าอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ทุกอย่าง เพราะว่าในนั้นจะมี เรียกว่า C นะหรือ ตัวคอนเดนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย หลายอย่างอะไรหลายอย่างอะไรทุกอย่าง มี C นะครับทุกอย่างก็มี C หมด แล้วเราก็จะไปดู ครับ อ่ะมาแล้ว เราก็จะเอาแบตเตอรี่ขึ้นก่อน ให้ชาร์เจอร์ติดแต่ละตัวก่อน ปั๊บ ปั๊บนี่ทุกอย่าง รอสักประมาณ ครึ่งนาทีเลยให้ทุกอย่าง ทำงาน นะครับ จะขึ้น ตอนเช้านี่เวลากี่โมงแล้วเนี่ย เจ็ดโมงยังไม่ถึงเจ็ดโมง แปดโมงใช่ไหม อ่านะครับเราจะเปิดนะทั้งบ้านเลยดู เอ ที เอส สลับมา โซลาร์เซลล์ที่แรกก็คือบ่มีแบตแต่ไปใส่ไฟฟ้านะเจมาดูกัน นี่เห็นไหม ไฟฟ้าอยู่ ขวามือ โซลาร์เซลล์อยู่ซ้ายปกติผมก็ใส่ไฟฟ้าประมาณสองวันแหละว่าจะถอดไปให้ เอฟ ซี แบตเตอรี่เนาะอ่ะผมจะเปิดตู้เนาะ ดู อ่ะเห็นไหมไปดูตู้ชงตู้แช่ดู ไปตู้ยงตู้เย็น ทุกอย่าง ขึ้นมาเบิดเลยไฟหลอดเลือด เออ อ่ะกล้องเกิ้งอ่ะไปดูในตู้เย็นหลังบ้านดู เดินดู นะอ่ะ ทางภาพก็สลืมสลือ นะครับ นี่ทุกอย่างเลย ขึ้นมาหมดแล้ว พัดลมในห้องนี่ นอนนี่ก็ติดเปิด นะครับตู้ยงตู้เย็น นี่ เอาละ ตู้ตรงมงตรงมันกล่องเกิ่งยังแม่นเบิดนะครับ หุงข้าวนี่ก็ไม่ได้หุงมั้ง ต้องอุ่นเอา ไม่ได้หุงข้าวนะครับอุ่นเลยเสียบ เบิดเลย อันนี้อะไรนี่กาน้ำร้อน นี่สิบสองกิโลวัตต์นะครับ อืมทุกหม้อเลย ครับ อืม กดเบิดเลยนะอันนี้ก็กดเลย กดเลย นะครับ อืมกดหมดเลยนะครับ กดทุกมงทุกหม้อ ท้ายให้ดูเลยพี่น้องหนักๆเลย ที่นี่หาเคกันเหลือเฟือแล้วครับในบ้าน อืม อืม เอากี่ตัวผมลองให้ดู วัดหาหกพันวัตต์ เจ็ดพัน เก้าพันได้สบาย อึบนี่ อืม ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับผม กี่ตัวอีก เบอร์สองไปเลย นะครับ นี่ก็อยู่ในห้องพัดลมพัดลม ไฟไม่ได้เปิด ตัวก็ได้นี่เว้าถึงนะครับ อยากใช้อะไรนี่นี่คือเทสให้ดูนะครับเทสให้ดู การใช้งาน นะครับ แล้วก็หน้าบ้านอีกก็ยังอยู่หน้าบ้านตู้เติมเงินเติมเงินอีก ครับดูมิเตอร์นะครับไม่ต้องห่วงแล้วมิเตอร์นี่โอ้ พี่น้องเลย ดูสีดำนะ มองสีดำนะครับ นะครับมองสีดำดูเห็นไหม โอ้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องมิเตอร์ ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้าร่วมนะไฟยังไม่มานะโซลาร์เซลล์ล้วนๆโซลาร์เซลล์ล้วนๆนี่ ตู้เติมเงินพร้อมพี่น้อง ต้องมีแบตนี่ตู้เติมเงินด้วย นี่นะ ตู้เติมเงินด้วยนะ ครับเน็ตก็ยังไม่มา แล้วประมาณแค่นี้นะครับปั๊มน้ำพร้อมนะ ปั๊มออโต้ในบ้านเดี๋ยวผมจะเปิด ตืดเลย <coughs> ปั๊มน้ำออโต้ในบ้าน อยู่ในบ้านยินเสียงปั๊มปะ นะครับเสียงปั๊ม ดับไปนานเน็ตยังไม่มาเลยพี่น้อง ท่าน เอฟ ซี นะครับ
ตามมือ นี่อ่ะทำไมทำไม
<coughs> แล้วก็แอร์เอ้ยยังอีกนะ อันนี้แค่แบบหลายอย่างเลยเนาะที่ร่วงเห็น <coughs> อุปกรณ์ก็หลายอย่างแล้วไม่พอเปิดแอร์ให้พร้อม เปิดแอร์ให้พร้อมทุกตัวเร่งที่ ยี่สิบเอ็ดองศาเลย ให้ดูกันจะจะ หลายๆยาวๆยี่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็นอนหลับ ฮ้อนก็พอที่เราไม่ได้ใส่แบตใส่หยังเลยว่าถอดออกมาเตรียมงานใหม่เพิ่นเนาะ เปิดแอร์พร้อม เย็นฉ่ำเลยนะครับ อ่าเย็นฉ่ำแล้ว เย็นฉ่ำเลย มิเตอร์แห่งจะหมุนคักพี่น้องอันนี้ตอนเช้าเด้อเบิ่งมิเตอร์นี่บ่ต้องห่วงหรอก อู้ ถ้ามันล้อรถจะแล่นเป็นบ่แม่นร้อยร้อยยี่หรือสองร้อยนี่ เจดูมิเตอร์เจ เจดูมิเตอร์ดู มาดูมิเตอร์ว่า ผิดปกติไหม เร็วมากไหม <laughs> หลายอย่างแต่หม้ออยู่ในบ้านอันนี้มันเป็นห้า มันเป็นห้าทับสิบห้าจริงๆอ่ะหม้อในบ้านมันสิบห้าแอมป์ มิเตอร์ยังไวอ่ะ เอา เอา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  ดูความทำงานแหละนะ อันนี้คือ ทำงานแบบใส่ปกติคือหลังนึงแบบ ใส่แบบงานเยอะๆนี่นี่ นะครับนี่ อ่ะนะครับนี่ เห็นเห็นเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้แอร์อย่างเดียวอันนี้ผมมีไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟฟ้าเลย นี่ แล้วหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนนี่ พี่น้องเบิ้ง นี่ เบิ้ง อ่ะหลายอย่างเลยนะนี่ไรเบิ้งนี่แต่หมองเขา การน้ำร้อนสามอันนี้เป็นเท่าไหร่ครับซ้ำเปิดแอร์ได้ แทบจะสองตัวเลยนี่นี่ นะครับ นี่พัดลมพัดลมอีก ไม่มีไฟฟ้านะครับ ถอดให้เบิ้งแล้วใส่แบตกันจะจะ นี่ นะครับนี่ อันนี้พัดลมจะลูกปืนดังแน่นี่โดนแล้ว สิบกว่าปีอย่างนี้ดังลูกปืนแล้ว นะครับ ไวฟง ไวไฟกล่องจะไม่ได้ตัวคือ ไวไฟก็อยู่ในหลืบนี่ เอาเขาไม่ได้เสียบ ไวไฟ นี่ อืม เพิ่งว่าเลย Wi-Fi พร้อมนะครับเพราะว่าไฟมันตกมันอย่างนั้นเขาก็เลย แฟนผมเขาก็เลยถอด แล้วมันจะเสียบตัวนี้ก่อน ยู พี เอส Wi-Fi ใส่ ยู พี เอส อืม นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวเปิดให้เบิ้ง น้ำย่อมและแอร์ด้วยนะ หนักๆเลย ไม่มีไฟฟ้าย้ำคือไม่มีไฟฟ้าเนี่ยครับถ้าผู้ใดติด ก็จะได้เปรียบนะครับแต่ว่าก็ลงทุนหน่อย อ่ะมาแล้วเห็นไหมกล่องทำงานแล้วไปสัมภาษณ์ก่อน ไปสัมภาษณ์ บ้านเรือนข้างๆ <laughs> มาแล้วนี่ก็มาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เสียบ Wi-Fi นี่มาแล้ว ชุดตู้บ่มีเสียงบ่ชุหรือไปปิดเสียงไว้ใช่ไหม โอ้มีเสียงเนาะ งานได้ปกตินะ ก็ไปสัมภาษณ์ <coughs> สัมภาษณ์แม่ค้าข้างบ้านก่อน นอนห้อนบ่เมื่อคืน
นะ
นอนร้อนไหม
พลาดอะไรนอนร้อนไหมไม่ร้อนฝนตก
<laughs> นะครับดับไปจักทุ่ม
ก็หูเด้
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอนเช้าเปิดไปตลาดสว่างอยู่เด้
สว่างอะไรอยู่นะตั้งตีหนึ่งก็ร้อนนอนร้อนกันจะสว่างอะไร
เอาก็ลุกไปตลาดตีห้าไงเปิดไฟเข้าห้องน้ำสว่าง
เนี่ย แต่ว่ามันตีหนึ่ง
มันดับตั้งแต่ตอนไหนอะแต่ว่ามันเย็นสบาย เปิดตู้เย็นข่อยมันหก
<laughs> สัมภาษณ์ไปเบิ่งนะครับไฟดับ อ่ะคือไฟฟ้าดับนะครับนี่แหละ อาทิตย์โซลาร์เซลล์มันก็ได้เปรียบไปนี่นะครับ แต่อยู่ในบ้านนี่ก็ติดติดให้ไปหลายหลังอยู่โซลาร์เซลล์ ร้านกันตภณโซลาร์เซลล์ นะครับ ใส่ทุกอย่างหนักๆเลยเอาอย่างเบิ่งอีกรอบ หมองเข่ากันน้ำร้อนสามอันอีก อีแอร์ ไม่รู้จะมาตอนไหนเพราะหม้อ หม้อระเบิดนะครับ ที่แรกไฟดับเฉยๆทีนี้การไฟฟ้าเข้ามาเฮ็ดหม้อระเบิด ก็เลยยาว น่าจะเป็นวันแหละวันนี้นะ ถ้าคนไม่มีโซล่าเซลล์ก็ แดดร้อนๆโอ้ร้อนนะพี่น้อง อ่ะให้เบิ้งคักๆเลย ยาวๆเลย นี่ จะอุแล้วมั้งนี่ไอออกแล้ว นี่ครับเบิ้งไอออกนะ นี่ไอออกแล้วทุกหม้อแล้ว นี่ฮ้อนจริงๆฮ้อนแรงๆเลยนะ นี่ นะ ให้ดูกันจะๆทีเดียว นะครับ ว่าใช้งานได้ขนาดไหนนะครับ ตู้ยงตู้เย็น อืม ที่ อันนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ สิบสี่คิวนะครับ อันนี้ก็เก้าคิวนะครับ แล้วก็แอร์ พัดลมยังอีกหลายตัวเลย อู้เนาะ อยู่ในนี่อีก อ๋ออ่ะลองให้เบิ่งตามนี่นะครับ เทสให้เบิ่ง นะครับ ยาวๆลายคลิป
กินนะ
มิเตอร์นี่ก็ไม่ต้องห่วงกระทูดเลย
นี่นะ
นะครับ อันนี้ลงให้เบิ่งบ่ได้เก็บสายเก็บหยังนะครับให้เบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งว่าทีมช่างนะ จะได้ไปติดตั้งอะไรไฟฟ้าไม่มี ไฟฟ้าอยู่ด้านขวาอันนี้โซลาร์เซลล์เนาะ ส่วนสีด้านซ้าย อ่ะครับผม
ขายของใส่ตะกร้านะลูก
แบตลังเดียวสองร้อยแอมป์ฟอสเฟต